สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนในระบบออนไลน์กับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และวันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ มาพบกับคุณครูพลอยสุนิดาคำมงคุณเหมือนเดิมค่ะ จ้าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ วิชาภาษาไทยเล่มสีเขียวนะคะ แบบนี้ให้เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลย วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกัน2หน้านะคะ คือหน้า 55 และหน้า 56อุปกรณ์การเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยข้อแรกกันเลยค่ะ เขาให้เด็กๆนะคะ เติมพยัญขออภัยนะคะ เติมวรรณยุกต์นะคะ ข้างบนคำที่เขากำหนดให้นะคะ เราดูตามภาพเลย ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆหลายคนตอบคุณครูได้แล้วนะคะ ภาพนี้ก็คือภาพกุ้งแห้งนั่นเองนะคะกุ้งแห้งสะกดยังไงกออุงอกุงไม้โทกุ้งหอแองอแหงไม่โทแห้ง กุ้งแห้งเด็กๆเติมไม้โทลงไปนะคะ ต่อไปไปที่ภาพที่2เลยค่ะ เป็นภาพอะไรคะ กว้างๆใช่ไหมคะ มีต้นข้าวอยู่ด้วย มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย ภาพนี้คือภาพ ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาสะกดยังไง ทออุงอทุงไม้เอกทุ่ง นออานา ทุ่งนา เด็กๆเติมไม้เอกลงไปนะคะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพคุณแม่กำลังทำอะไรกับน้องอยู่คะ คุณแม่กำลังอุ้มน้องใช่ไหมคะ แต่คำนี้เรียกว่า อ่านว่าอุ้มลูกนะคะ อุ้มลูก อุ้มลูกสะกดยังไง ออุมออุมไม้โท อุ้ม ลออูกอลูก อุ้มลูกนะคะ เด็กๆเติมไม้โทลงไปเลย ใครเสร็จแล้วไปกันต่อเลยนะคะ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพกางมุ้งใช่ไหมคะ ไม่ให้ยุงเข้ามานะคะ ยิ่งตอนนี้เป็น โรคไข้เลือดออกก็ กำลังระบาดนะคะ พอๆกันกับโควิด ไม่รู้จะระวังอะไรกันบ้างนะคะถ้าใครไม่อยากโดนยุงกัดตอนกลางคืนนะคะ หรือตอนกลางวันเวลาเรานอนพักผ่อนก็ต้องกางมุ้งนะคะ กางมุ้งสะกดยังไงกออางอกางมออุงอมุงไม้โทมุ้งนะคะ กางมุ้งเด็กๆเติมไม้โทลงไปเลย ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ไปดูภาพต่อไปเลยค่ะ อ้าวภาพนี้ อยู่ที่บ้านใครยังมีอยู่ไหมเนาะ เป็นภาพตุ่มน้ำนะคะ เอาไว้เก็บน้ำฝน หรือว่าเอาไว้ รองน้ำประปานะคะ เอาเก็บไว้ใช้เวลา ประปามีปัญหาเราก็จะมีน้ำใช้นะคะ เอาตุ่มรองเอาไว้นะคะตุ่มน้ำสะกดยังไง ตออุมอตุ่มไม้เอกตุ่มนออำนำไม่โทน้ำตุ่มน้ำเด็กๆเติมไม้เอกลงไปเลยค่ะ เสร็จหรือยังนะ เสร็จแล้วไปต่อเลยนะ
น่าจะเป็นคำสุดท้ายนะคะของข้อนี้นะคะ ค่ะอันนี้เป็นคู่เอาไว้ใส่ที่หูเรียกว่าอะไรคะเด็กๆผู้ชายไม่ต้องใส่นะให้ใส่เฉพาะผู้หญิงนะคะ ภาพนี้คือภาพตุ้มหูนั่นเองนะคะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะใส่ยิ่งเป็นระยะแบบนี้ต้องเหมาะกับผู้หญิงนะคะผู้ชายเขาไม่นิยมใส่นะแต่ก็มีคนใส่เหมือนกันแต่เป็นตุ้มหูเล็กๆนะผู้ชายอ่ะ ตุ้มหูสะกดยังไง ตออุมอตุมไม่โทตุ้มหออูหูนะคะอ่านว่าตุ้มหูเด็กๆเติมไม่โทลงไปเลย เสร็จแล้วใช่ไหมคะข้อนี้ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลุยข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไปไม่มีคำมาให้แล้วให้เด็กๆเติมทั้งพยัญชนะเติมทั้งวรรณยุกต์เองเลย เด็กๆสังเกตภาพ
นี้ลูกศรชี้ไปที่ไหนคะ ลูกศรชี้ไปที่ผมจุกของน้องคนนี้ใช่ไหมคะดังนั้นคำนี้คำที่มีสระอุเราต้องเติมคำว่า จุกนะคะจุกสะกดยังไง จออุกอจุก จุกนะคะหมายถึงผมจุกนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมไปดูภาพต่อไปเลย ภาพนี้ที่เกี่ยวข้องแล้วมีสระอุ ที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ที่เขากำหนดให้เราก็คงจะหนีไม่พ้นคำว่าอะไรคะเด็กๆรุ้งใช่ไหมคะรุ้งมีหลายสีรุ้งมีทั้งหมด7สีนะคะจะเกิดหลังฝนตกนะคะ เกิดจากการสะท้อนแสงนะคะน้ำสะท้อนกับแสงทำให้เกิดสายรุ้ง ซึ่งช่วงนี้เราก็จะพบบ่อยๆนะคะเพราะว่ากรุงเทพของเราฝนจะตกบ่อยหน่อยเนาะ คำว่ารุ้งสะกดยังไง รุ้งรออุงอรุงไม่โทรุ้งสะกดแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนแบบนี้เสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วไปข้อต่อไปนะคะ เป็นคนหรือเป็นหุ่นคะ เป็นหุ่นนะคะเป็นหุ่นนะคะคำนี้เป็นหุ่นนะ หุ่นรูปคนนะคะเอาไว้ใส่โชว์เสื้อผ้าที่เราขายเนาะส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้านะคะแม่ค้าเขาก็จะมีนะคะหุ่นตัวนี้นะคะหุ่นสะกดยังไง
หออุนอหุ่นไม่เอกหุ่นนะคะ หุ่นเขียนแบบนี้นะคะ หุ่นเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะเด็กๆ หุ่นเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะ ภาพต่อไปเลยจ้า ที่บ้านใครมีเนาะตอนนี้ที่ห้างสรรพสินค้าเขาก็ รณรงค์เนาะเด็กๆไปห้างใหญ่ๆนี่จะไม่ค่อยมีละอย่างเช่นที่แมคโครที่โลตัสที่บิ๊กซีนะคะ เขาก็จะไม่ให้มาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เราจะพกไปเองนั่นก็คือถุงผ้านั่นเองใช่ไหมคะ ถุงผ้าเอ๊ะถุงผ้าสะกดยังไงนะคำว่าถุง สะกดแบบนี้ค่ะ ทออุงอถุงนะคะ ใครจะเติมคำว่าผ้าลงไปก็ได้ ใครไม่เติมก็เขียนเหมือนคุณครูพลอยก็ได้นะคะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วไปข้อต่อไปเลย ข้อสุดท้ายนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ เด็กๆก็ใช้เขียนใช้ทำงานของคุณครูพลอยอยู่นะ อันนี้คืออะไรคะ สมุดนะคะ สมุดเขียนยังไงเอ่ย เขียนแบบนี้ค่ะ สมอุด สมุดนะคะ ออกเสียงสระอะกึ่งเสียงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนนะคะ ในลำดับถัดไปนะคะ สมุดนะคะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดไปดูหน้าต่อไปเลยนะคะ เปิดเลย หน้านี้จ้ะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆออกเสียงตามคุณครูพลอยแล้วก็ ให้เด็กๆนะคะ คัดตามเส้นประอ้าวคำแรกเลยนะคะคำแรกดูที่เมาส์คุณครูชี้นะคำแรกไปดูที่สตรอเบอรี่ ลูกสีฟ้านะคะ บุกรุก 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 บออุกอบุก รออุกอรุก บุกรุก มาดูผลสีเขียวบ้าง ปุกปุย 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 ปออุกอปุก ปออุยอปุย ปุกปุย ต่อไปมาดูผลสีม่วงค่ะ บุญคุณ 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 บออุยอบุญ คออุนอคุณ บุญคุณ และสีเหลืองค่ะ คุยฟุ้ง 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 คออุยอคุย ฟออุงอฟุง ไม่โทฟุ้ง คุยฟุ้งนะคะ เมื่อคุณครูพลอยพาเด็กๆอ่านแล้วเด็กๆคัดคำตามเส้นประสวยๆนะคะ อย่าให้รถไฟตกรางนะ เขียนให้มันสวยๆเลยแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูพลอยดูด้วย เมื่อทำข้อนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปเขาสั่งเด็กๆว่าให้นักเรียนเขียนชื่อของใช้ในบ้าน ที่เป็นคำสระอุมาสองชื่อคุณครูพลอยจะยกตัวอย่างนะคำที่มีสระอุนะคะ เด็กๆอาจจะเขียนไม่ต้องเหมือนครูพลอยก็ได้นะอาจจะคิดเองของที่เด็กๆมีที่บ้านหรือใครคิดไม่ออก ทำตามคุณครูพลอยได้เลยนะคะเอาคำแรกค่ะที่บ้านครูพลอยมีนะ มีทออุงอถุงทอเอาเท้าไม่โถเท้ามีอะไรคะถุงเท้าที่บ้านใครมีถุงเท้าจะเขียนเหมือนครูพลอยก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะไอตัวที่สองค่ะครูพลอยมีตัวนี้ สอเอือเสือไม่โทเสื้อคอลออุมอคลุมเสื้อคลุมนะคะเอาไว้กันแดดนะคะเวลาไปนู่นนี่นั่นนะ ใครที่เขียนข้อนี้เสร็จแล้วไปข้อสุดท้ายเลยค่ะเป็นการสรุปความรู้เรื่องสระอุนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องสระอุเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรติดตามชมนะอ้าวสระอุเป็นสระเสียงอะไรคะ อย่าเผลอนะบางคนบอกอุ้ยหนูเคยเขียนแต่สระเสียงยาวไม่ใช่แล้วนะคะสระอุนะคะอุออกเสียงสั้นๆเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เขียนไว้ตรงไหนเอ่ย สระอุเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ อย่าลืมล่ะ แล้วเด็กๆอยากเก่งใช่ไหมเด็กๆก็จะต้องฝึกฝนอ่านนะคะฝึกฝนอ่านการอ่านนะคะการจำพยัญชนะการจำสระการจำตัวสะกดได้จะทำให้เด็กๆอ่านออกเขียนได้เองนะคะแต่ถ้าใครไม่ซ้อมก็จะอ่านช้าอ่านได้ช้าหน่อยนะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูพลอยก็พาเด็กๆทำแบบฝึกหัด2หน้าเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะสู้ๆนะคะแค่2หน้าเองเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูพลอยต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ